ห้า เทคนิคบริหารคนอย่างสุดยอดผู้นำ การก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ คุณจะต้องเผชิญกับบทบาทใหม่ที่ท้าทายและพิสูจน์ความสามารถ เพราะความก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองคนเดียวแล้ว แต่ยังขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารคนด้วย คุณจะจัดการทีมของคุณอย่างไร บริหารคนอย่างไรให้ออกมามีคุณภาพ มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้นำทุกคนต้องเรียนรู้ นั่นก็คือการบริหารคน ซึ่งมีเทคนิคหลักๆอยู่ ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง เชื่อมั่น เด็ดเดี่ยว และหนักแน่น ผู้นำต้องหนักแน่น เมื่อพูดตัดสินใจหรือทำอะไรลงไปแล้ว จะต้องมีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว และก็แน่วแน่ในคำตัดสินใจของตัวเอง และยึดมั่นในสิ่งนั้น ไม่เปลี่ยนกลับไปกลับมา สอง ใจกว้างและเปิดกว้าง ผู้นำต้องพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของคนอื่น หรือทีมงานได้ ไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ พร้อมเปิดรับความคิด ไอเดีย แนวทาง และสิ่งใหม่ๆ รวมถึงการให้อภัย ให้โอกาสคน และที่สำคัญ ผู้นำที่ดีจะต้องเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมาค่ะ สาม ให้ความสำคัญกับลูกน้องหรือทีมงาน ลูกน้องหรือทีมงานจะให้ความสำคัญกับงานมาก และหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ ถ้าพวกเขาได้รับการดูแลให้ความสำคัญ และรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญของหัวหน้าและทีมงาน ในฐานะของผู้นำจงทำให้พวกเขารู้สึกมีคุณค่าต่อตัวเอง ต่อผู้นำ และต่อองค์กรอย่างเต็มที่ แล้วผู้นำจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเขา สี่ เป็นนักปลุกพลัง แรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจ สิ่งที่ผู้ตามต้องการจากผู้นำ หรือลูกน้องต้องการจากเจ้านาย ก็คือแรงกระตุ้น และแรงบันดาลใจ ผู้นำจึงต้องเป็นนักปลุกพลัง สร้างแรงกระตุ้น และสร้างแรงบันดาลใจ ถ่ายทอดสิ่งที่มีอยู่ในตัวเองไปสู่พวกเขาให้มากที่สุด และทำให้พวกเขามีมันมากยิ่งกว่า และผลลัพธ์จะแสดงออกมาในผลงานที่ยอดเยี่ยม ที่พวกเขาทำให้แก่ผู้นำของเขา ห้า สร้างคน ไม่ใช่แค่สร้างงาน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ไม่ใช่ผู้นำที่สร้างแค่ผลงานที่ยิ่งใหญ่ แต่ยังสร้างคนที่ยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ ทำให้ลูกน้องเห็นว่าเป้าหมายคือการสร้างคน ไม่ใช่สร้างผลงาน เพียงอย่างเดียว จงทุ่มเท สร้างคุณค่า และพัฒนาศักยภาพในตัวลูกน้อง เปรียบดังงานสำคัญที่สุดของผู้นำ เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้ชนะใจลูกน้องได้อย่างแท้จริงค่ะ ทั้ง ห้า เทคนิคนี้นะคะ จะช่วยให้คุณกลายเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม ลูกน้องและทีมงานพร้อมจะทุ่มเททำงานให้อย่างสุดชีวิต และพวกเขาจะรักและศรัทธาในความเป็นผู้นำของคุณ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังนะคะ เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ